วันนี้หนูจต่ตามหนูสุดค่ะเมื่อก่อนหนเพียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกคุณครูสอนหนูแล้วเพื่อนเพื่อนหนูรักคุณครูแลวเพื่อนเพื่อนมากค่ะขอบ